ครับ ฮะสวยๆครับ ลูกเล็กมากนะครับแต่ว่าเนื้อเต็มนะครับให้ดูเปียกบางนะครับ
นี่ดิ
<laughs> ลูกนี้รอคนมาเอาอยู่ครับ กี่โลครับลุงแมนเนี่ยถึง5 โลไหม
5 โลกว่าครับ
5 โลกว่าๆนะฮะ
ดูร้านก็4 โล ตรงนี้ได้ครับ
ร้านป้าอุ๊หมอนทองอร่อยจริงนะครับหมอนทองจากจันทบุรีนะครับ พิกัด ตลาดนัดสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ราคา180 บาทนะครับ นะฮะขายดีลูกค้ารุมเลยนะครับร้านนี้นะฮะ
นี่ได้ไหมล่ะ
เบอร์โทรร้านป้าอุ๊นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับก็มีส่งต่างจังหวัดนะครับ
นะ
ทุเรียนสวยๆนะครับคัดไซส์ เกรดส่งนอกเลยนะครับ
3 โลหน่อย
ไปรับจากสวนเองเลยนะครับ
หนูลองจิ้มเนื้อครับ ถุง ในตะกร้าหนูครับในตะกร้า safety ครับ
นี่ครับ
ถ้ามันใช้ไม่ได้ ก็ คนอื่นยังไม่เป็นไรครับ
ครับ
แข็งไปอ่ะอยากได้สุกนิ่มกว่านี้
นิ่มนี้
จะได้นิ่มกว่านี้เนาะ
ได้ครับได้
ครับผม ร้านป้าอุ๊กับลุงแมนก็จะมี
ลูกใหญ่หน่อยนะ
ถุงนะฮะให้ทุกคนนะครับมาแตะดูเนื้อได้นะครับก็ใช้แล้วก็ทิ้งนะ ถ้าแตะแล้วอย่างลูกนี้ถ้าลูกค้าไม่เอาเนาะเอาไปให้ลูกค้าท่านอื่นนะ รอประมาณอีก 1-2 ชั่วโมงก็อาจจะสุกนะ
เย็นๆนะเย็นๆก็ได้แล้ว
ครับ ครับผม
ดูจะน้อยไปหน่อยเดี๋ยวดู
ครับ พนักงานก็ เพิ่งเลิกงานมานะครับตอนนี้ ลูกค้ากำลังรุมเลยนะครับ วันนี้ร้านป้าอุ๊กับลุงแมนขายถึง4 คนเลยนะ ครับไซส์ใหญ่ๆไซส์โตๆก็มีนะครับ
ได้ตรงนี้ได้ครับ นะ
อ๋อค่ะ
โอเคเลยนะครับ สวย
อันนี้ถูกเขาสั่งอีกนะหนู สั่งออนไลน์ลูกละ900กินไม่อร่อยแบบนี้นะ เป็นไงลูก900อร่อยแบบนี้เปล่า นี่ดูของลุงนี่
นี่ดูของลุงนะครับรับประกันเกรด
รับประกัน
ส่งนอก สวยทุกภู เม็ด เล็กทุกภู
เล็กทุกภู
ครับ ลูกที่สวยนะครับ5ภูเต็มเลยนะครับ ครับ ฮะสวยๆครับ ตอนนี้ FC ลูกค้าต่างจังหวัดของป้าอุ๊กับลุงแมนนี่คือเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ส่ง ทั่วประเทศแล้วนะครับออนไลน์
ทั่วเลยครับทั่ว
2 ลูก 3 ลูกนะ 4-5 ลูกก็ส่งนะครับ
วันหนึ่งร่วม20ลูก
วันหนึ่งเนาะ
ครับวันหนึ่งร่วม20ลูกเหรอ ลองหัดส่งครับลอง
ลองหัดส่งอยู่นะครับตอนนี้
ช่วงนี้ลองหัด
อนาคตไม่แน่อาจจะเปิดเป็นโรงใหญ่เอง
ครับผม
<laughs> ยังไม่เก่งเนาะทางนี้
ยังครับ
ครับขายแค่หน้าร้านอยู่
ถนั ดขายหน้าร้าน
ก็ถือว่าเป็น มิติใหม่ของการขายทุเรียนนะครับปีนี้ บางทีลูกค้าต่างจังหวัดเห็นเรามาถ่ายคลิปก็อยาก กินที่ร้านนี้เขาก็โทรมาสั่งนะครับ ผม ก็ฝากเดี๋ยวผมพาไปดู ฝั่งนู้นบ้างนะครับ โอ้ลูกค้ารุมนะครับเดี๋ยวไม่มีที่เข้า เดี๋ยวขออนุญาตลูกค้าได้ไหมครับให้ผมเข้าหน่อยครับ
ได้ เรากลับบ้านอยู่700 กว่าบาทแล้วครับคุ้มมาก
อันนี้เป็นอะไรครับ
ฮะ
หมอนไหม
หมอนครับ
504 บาททอน 100
เดี๋ยวดูก่อนมันมี
500ก็ได้
ลูกเล็กมากนะครับแต่ว่าเนื้อเต็มนะครับให้ดูเปียกบางนะครับ
เอานี่ช่างให้พี่เยาไว้ดิ จะมีสองลูก
ครับสวัสดีจ้ะ
จะได้ห่อ พี่เยาเขาไม่แกะหรอก
สองลูกเลย ตามทีเดียวสองลูก
อันนี้อะไรคะ
ชะนีไข่จ้ะ
จะมีไข่ เนื้ออะไร แต่ไม่เป็น
นี่เป็นชะนีไข่ครับเป็นไงบ้างครับลูกค้าสวยไหม
สวย
ตัวเนื้อ
ได้เนาะ
เอากันยาว
ประมาณกิโลดี
เพื่อนตี
เนื้อแข็งไหม
เออขอลูกแก้วได้เหรอ
870 แดง870
นะ
288
ครับลูกค้านะครับ ซื้อแบบเป็นลูกเอาไปปอกเองก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากรอที่ร้าน
ด้วยที่กินอีก2 วันกิน อีก2 วันกิน
2 วันกินมีไหมครับที่ร้าน
กี่ลูกเกี่ยว
ตรงนี้จะได้ครับ
594
ตรงนี้จะได้
1,464 บาท 1,460 บาท
นี่
1,460โอนเนาะจ้ะ
นี้ 378 บาท
นี่ครับ อันนี้ 2 วันกินเนาะ
378ลบ2ลูก
ครับ
แข็งมาก ได้ดูเนื้อเลยครับดู เอาถุงสวมไปนี้หน่อยครับฝั่ง
นี่ลูกค้าตัวนี้ครับ
ครับของใหม่
ตรงนี้ทิ้งได้เลยครับ
ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งเลยจ้า ครับ2 โล 1
2 โล 1 378
ครับ 378จ้า
5
แต่ส่วนมากนี่กรีดมานี่ก็น่าจะได้ทุกลูกเนาะเพราะว่า
ครับลูกเลยครับ
เขาชำนาญแล้วนะครับขาย หลายปีแล้วขายทุกวันจะรู้ว่าเนื้อข้างในจะเป็น แบบไหนนะครับ
200
ถ้าลูกค้าแตะก็คือปอกได้เลยนะครับ
โอเค
ได้มาใส่เนื้อนะ
3 โลนะถุงใหญ่
สุมาลีก็ขายดี เนื้อเป็นไงบ้างลุงแมน
หวานนะหวาน
จะหวานใช่ไหม
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลยนะ
ชิมได้ครับชิมได้เลย อันนี้ สั่งตัดในสวนครับ สวนนี้ตัดหวาน
เอาไปเก็บเอาทุเรียนไปเก็บ
สลับกับเขาด้วยใส่ตังค์
นี่ครับสวยๆเลยนะครับ อ๋อลูกค้ามารุมไปชุดใหญ่เลยนะครับ ครับ ร้านป้าอุ๊กับลุงแมนนะครับวันนี้ก็จะมีสุมาลีมาด้วยนะแล้วก็มีหมอนทองอะไร หมอนทองจันทบุรีนะครับแล้วก็จะมีก้านยาว มีชะนีไข่นะครับวันนี้ ปกติจะมีแค่หมอนทองนะครับวันนี้ก็มีมา3สายพันธุ์นะครับ เบอร์โทรร้านนะครับ สั่งต่างจังหวัดนะครับลูกค้าต่างจังหวัดสามารถ โทรมาสั่งได้เลยนะครับลูก2ลูกนะครับก็ ทางร้านส่งให้นะครับ
กินแล้วกรอบมากไหม กรอบนอกนุ่มในประมาณกิโลดี หรือจะเอาลูกนี้ดี
<laughs> ลูกนี้รอคนมาเอาอยู่ครับ กี่โลครับลุงแมนเนี่ยถึง5โลไหม
5 โลกว่าครับ
5 โลกว่าๆนะฮะ
ครับผม ประมาณ 2โลไหมครับ
ลูกใหญ่นะครับ
2 โล 2
ป้า 2 โล 2ได้ไหมครับ
มาดูเนื้อเลยค่ะ
ครับเนื้อกำลังจ้ะ
เสร็จแล้วทิ้งที่ถุงขยะได้เลยนะคะ
396ค่ะ ก็บอก
เอาใครปอก <laughs> ลุงแมนนะ
มีคนแก่เรื่องโทรศัพท์อยู่ค่ะ
ใช่แค่นั้นแหละ
แกนได้เลยนะคะ ตามองไม่เห็นราคา ตาไม่ค่อยดี เอาละ
วิธีปอกทุเรียนแต่ละคนก็จะ แล้วแต่เทคนิคของใคร
แตกต่างกันตามขนาด
แตกต่างกันไปนะครับ ผมก็ไปถ่ายมาหลายๆร้านนะครับป้าอุ๊กับลุงแมนก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับคนอื่นก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ใครที่ดูคลิปก็ไปทำตามได้นะครับ ใครที่กำลังศึกษาที่อยากมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายทุเรียนนะครับ ก็ลองไปหัด ปอกเองได้นะฮะ ผมก็ยังไม่เคยปอกทุเรียนนะลุงแมน
เนี่ยต้องลองต้องลอง
ถ่ายอย่างเดียว ต้องลองใช่ไหม
ขนาดคนก่อนคน
ปีหน้าจะหัดให้ลูกสาวปอก
ปอกเป็นยังครับ เป็นยัง
ยังตอนนี้ยัง
ยังนะ
ตอนนี้ หยุดผู้ช่วยพยาบาลหยุดมาขายทุเรียนช่วยขายทุเรียน
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับหมอนทอง จันทบุรี ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ ชั่งกิโลหน้าร้านนะครับถ้าขายเป็นขีดเท่าไหร่ครับถ้าแบบเป็น
ตอนนี้60 บาท
ขีด 60 บาทนะถ้าเป็นเนื้อล้วนนะครับ
ก็ดิบขยับขึ้นไงราคาขยับขึ้น
ครับผมเรียบร้อยครับ ครับผมทุเรียนสวยๆนะครับ ตลาดสะพานสี่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับไป รับจากสวนที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเลยนะครับ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับร้านนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็ รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม